วันนั้นไปกราบปุ๊บหลวงปู่แสงเนี่ยเดินมาจับแขนหลวงตาจูงขึ้น กุฏิเลย เพราะวันนี้มาเยอะเลยต่อไปต้องเปลี่ยนที่แล้วนะ <laughs> ต้องเปลี่ยนที่ไลฟ์สดแล้วมาหลวงตาก็ว่าจะไปทำอยู่ ทำที่รับแขกที่ใหม่ นะแถวหน้าผานะคือมันจะเห็นวิวสวยตรงหน้าผานะคือคนจะได้ดูธรรมชาติไปด้วยเพราะธรรมะจริงๆเนี่ย ทำไมพระพุทธเจ้าบอก ถ้ำเงื้อมผาป่ารกชัดก็ผลที่พวกเราไม่อยู่ตามธรรมชาติพวกเราลืมธรรมชาติลืมแม้แต่ความเป็นคนพวกเราเพลิดเพลินอยู่กับว่ามันใหม่มันอาจจะเลินอะไรประมาณนี้ ที่จริงมันก็อันเก่านะไม่มีอะไรใหม่หรอกที่จริงก็เหมือนเดิมมาเกิดแก่เจ็บตายเหมือนเดิมนี่คือสัจจะเห็นไหมสัจจะแปลว่าอันเดียวเอกตะคือแปลว่าสัจจะแปลว่าความจริง ทุกคนคิดว่าจะเข้าไปแก้ปัญหาที่จริงการแก้ปัญหาเข้าไปเพิ่มปัญหาเพราะความพวกเราหลงตัวเองหลงตัวเองว่าตัวเองดีไงดีกว่าคนอื่นมีปัญญากว่าคนอื่นอย่างเงี้ยโดยไม่เคารพ ความเห็นของผู้อื่นเลยนั่นแหละทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้น ถึงจะพูดความจริงก็ตามพูดตรงพูดจริงเกินไปคนโง่มันก็รับไม่ได้หลวงตาพูดหลายครั้งแล้วโยมมีกฎของโยมพระมีกฎของพระการจะดูแลรักษาศาสนาสืบทอดศาสนาจริงๆก็ต้องมาบวชและปฏิบัติพ่ายแพ้คือลาสิกขาไปมั่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าบวชไม่สึกแล้วมันล้นประเทศแล้วล่ะพระเนี่ยเหมือน เนี่ยเขาไปถามพระสารีบุตรอะไรยากทำเป็นอะไรยากที่สุดพระสารีบุตรตอบว่าการบวชและอะไรยากกว่าการบวช พระสารีบุตรตอบว่า ยากที่การบวชคือการบวชเข้ามาแล้ว อยู่ในเพศของสมณะหรือการบวชนี่แหละต้องมาต่อสู้กับอารมณ์ตัวเองไม่เห็นมีพวกที่จะมารักษาศาสนาแบบนี้ก็ศาสนาก็อยู่มาได้ 2,565 ปีเพราะอะไรเพราะมีกุลบุตรกุลธิดามาบวชมาศึกษามาปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็พูด ถ้ามีบุคคลเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ เคยเห็นไหมสมัยก่อนเมื่อ30 ปีก่อน ถ้าพระองค์ไหนไปเผาแล้วกระดูกเป็นพระธาตุเนี่ยโอ้ยเคารพกราบไหว้ น่ากลัวน่าบาปกรรมมากถ้าไปตำหนิติเตียนเห็นไหมแต่สมัยนี้โอ้โหเยาะเย้ยเลยเพราะความไม่รู้ไงจะเอาวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกไม่มีเครื่องมือใดในโลกนี้ที่จะมาพิสูจน์ความเป็นอรหันต์ เพราะมันเป็นเรื่องของนาม มันไม่ใช่เรื่องของวัตถุขนาดคลื่นโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมทั้งที่เราตามองไม่เห็นยังสามารถทำได้แต่คลื่นของพลังจิตเนี่ย พลังแห่งความคิดเนี่ยนะ ไม่มีความสามารถที่จะพิสูจน์ได้เลยเครื่องมืออะไรก็จับไม่ได้ นอกจากภาวนา นอกจาก ใส่ศีลสมาธิปัญญา นอกจากฝึก นอกจากปฏิบัติ ทุกอย่างที่เราไม่รู้ไม่ใช่มันไม่มี ยังมีอีกเยอะสิ่งที่พวกเรายังไม่รู้ พระพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านเป็นสัพพัญญู แต่ท่านไม่พูด ท่านไม่เกิดประโยชน์กับมนุษย์ แต่สิ่งที่พระองค์เอามาสอนนั้นแค่ใบไม้ในกำมือ นี่คือความพิเศษของศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้เชื่อเลย รู้ได้ยังไงพวก เดินเข้าไปตรวจสอบพระอย่างเงี้ย ตัวเองเคยบวชเคยปฏิบัติ มากี่ปีอะบรรลุธรรมแล้วเหรอ แต่คนถ้าภาวนามันไม่กล้าแตะหรอก มันกลัวบาปมาก เหมือนเรากำไฟนั่นแหละ กรรมมันไม่ได้ส่งผลแต่ชาตินี้นะ หลายกับหลายกันมากนะหวาดน่ากลัวมาก อย่าไปเห็นดีเห็นงามกับของเล็กๆน้อยๆเงินหมื่นล้านแสนล้านหรือชื่อเสียงในปัจจุบันแค่ ไม่ถึง100 ปีนี่นะ แต่ว่าแต่สงสารอันยาวนานเนี่ย มันคุ้มกันไหม อย่างโง่ อันนี้เตือนไว้นะ อย่างหลวงตาเนี่ย เคยอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเยอะ ตลอดเวลา30 กว่าปียังไม่กล้าไปตัดสินใครเลย อย่าประมาท มันไม่ได้เขียนป้ายบอกไว้นะ พระอรหันต์พระอริยะ เห็นเดินโตๆอยู่ในนั้น ใครจะไปรู้ล่ะ เข้าใจไหมมันไม่คุ้มกันหรอก หลวงตาถึงไม่กล้าไม่ประมาท แม้แต่โยมหลวงตานักปฏิบัติธรรมหลวงตาก็ไม่ประมาท เคยได้ยินข่าวที่ว่าหลวงตากราบโยมไหม20 กว่าปีก่อน เรื่องท่านป้อม เรื่องไอ้ป้อม คนขับรถหลวงตา ที่หลวงตาสอนมันแล้ว มันบรรลุธรรมแล้วขึ้นไปนั่งอาสน์ให้หลวงตากราบกับหลวงพ่อสุเทพ แล้วก็เทศสอนธรรมอันละเอียดละออ ลึกซึ้งมากที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหน พระในป่าในเขานั้นก็มากราบหมด และมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ก็อยู่ด้วย ท่านว่าโอ้ นะนี่ของแท้ ยังเป็นโยมอยู่นะ และเป็นคนขับรถหลวงตาด้วย ปีนั้นน่ะ ก็เลยจะเอาเข้าไปหาหลวงตาบ้านตาด เพื่อให้หลวงตาบ้านตาดพิจารณาไอ้ป้อมเนี่ย หลวงตาบ้านตาดในสมัยที่พระกรรมฐานเรียกก็คือหลวงปู่มหาบัว หลวงตามหาบัว แต่พระป่าจะเรียกหลวงปู่บ้านตาด ตอนนั้นพอเอาไปแล้วหลวงตาไม่อยู่ องค์หลวงตาไม่อยู่ เพราะว่าตอนนั้นทำพระป่าช่วยชาติ ก็เลยกลับมา หาหลวงปู่องค์นั้นองค์นี้ พอผลสุดท้ายก็ต้องเอามาหาหลวงปู่แสงที่วัดไก่คำ บ้านไก่คำ วัดนี้แหละ ปีนั้นพอมากราบหลวงปู่แสง ไอ้ป้อมหาย จากอาการที่เป็นบรรลุธรรม ถามอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นปกติ เห็นไหม เนี่ยแค่ไอ้ป้อมเข้าบริเวณวัดนะยังหายเลยจากบ้าเลยนะ เห็นไหม ทำไมถึงได้มาหาหลวงปู่แสงรู้ไหม ก็มันมีความสัมพันธ์กัน เข้าใจไหม มีพระที่ไปอยู่ด้วยกันคือออกมาจากวัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคามคือเป็นพระอุปถากหลวงปู่มหาบุญมี ที่ไปอยู่ในป่าอยู่ภูพานน้อยด้วยกัน ก็เลยสนิทกับหลวงปู่แสง ก็เลยว่าเอ๊ะท่านศิลป์ ไปหาหลวงปู่แสงกัน <laughs> คือเคยอยู่ด้วยกัน อยู่ตั้งแต่อยู่สารคาม เห็นไหมมันไม่เห็นนั่นนะ ครูบาอาจารย์ ลงวินิจฉัยนะอันนี้เป็นความเห็นของครูบาอาจารย์นะไม่ใช่หลวงตาท่านว่าอนาคามีเทียมจิตคำว่านะ บางคนก็บอกสัญญาวิปลาสแล้วแต่ความเห็น แต่มันรู้หมด รู้ความคิดรู้อะไรพวกเราหมดเลยนะ นี่ไงความ
ตรงด้วยตรงด้วยไหม
ตรงสิ
จริงด้วยเหรอ
นะ <laughs> ตอนนั้นล่ำลือกันข่าวใหญ่โตว่ามีพระกราบโยมก็คือไอ้ป้อมท่านป้อมนี่แหละ ก็หลวงตานี่แหละ ก็มาหายอยู่วัดหลวงปู่แสงนี่แหละ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเข้ามาวัดไอ้ป้อมหายเลย <laughs> เห็นไหมอย่าลืมนะหลวงปู่แสงเนี่ย เกศาเป็นพระธาตุตั้งแต่ ก่อนนั้นอีกนะเส้นผมเนี่ย หลวงตานี่เข้าไปดูเห็นกับตาเลยนะตอนนั้นหลวงตาก็ ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่าไปเข้าไปดูอยู่เจดีย์นะ วันนั้นไปกราบปุ๊บหลวงปู่แสงเนี่ยเดินมาจับแขนหลวงตาจูงขึ้น กุฏิเลย ขึ้นไปกุฏิไม่มีเปิด กองออกมามีแต่พระท่านก็จับใส่ย่ามจับใส่ย่ามให้หลวงตา <laughs> แต่ตั้งแต่นั้นมาหลวงตาก็ไม่ไปหาท่านอีกเพราะอะไรล่ะเพราะท่านมีชื่อเสียงโด่งดังนะ เข้าใจไหมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพระมหาเถระไอเราพระเล็กพระน้อย จริงไหม ไม่อยากไปรบกวนองค์ท่าน ก็เลยหลวงตานี่เป็นคนที่มีนิสัยแปลกกว่าคนอื่น คือไม่ไปเข้าไปหาครูบาอาจารย์มันมีผลหลายอย่างที่เราเข้าไปจริงไหม พอไปหาเกจิเดี๋ยวก็ไปหาครูบาอาจารย์ไปถ่ายรูปอย่างนี้ ก็เหมือนขายครูบาอาจารย์กินไงเดี๋ยวก็มาอ้างว่าเนี่ยเห็นไหม อ่ะ หลวงตาไม่ชอบ เห็นหลายคนแล้วไปถ่ายรูปครูบาอาจารย์ไปถ่ายเข้าไปวัดนั้นวัดเนี้ย หลวงตาไม่มี น้อยครั้ง นะ ที่จะไปถ่ายรูปอยู่วัดครูบาอาจารย์ มี ครั้งเดียวที่ไปถ่าย ก็คืออยู่วัดดอยธรรมเจดีย์ วัดหลวงปู่แบน หลวงตาเคยถ่ายภาพโยมถ่ายไว้ นอกนั้นหลวงตาไม่ไป ไม่เข้าไปหาครูบาอาจารย์ แม้แต่วัดป่ากุงเนี่ยหลวงตาไปครั้งเดียว ไม่มีใครรู้ว่าหลวงตาไปด้วย เพราะว่าหลวงตาบวชอยู่ที่นั่นหลวงตาก็เลยแวะไปดู <laughs> นะเพราะว่า เหมือนเราเหมือนรูปครูบาอาจารย์เมื่อก่อนหลวงตาไม่ติดเลยนะหลวงตาไปอยู่ไหนจะไม่มีรูปครูบาอาจารย์ไปติดเลย เพราะมันเป็นดาบสองคมถ้ามันเสียมันเสียถึงครูบาอาจารย์ไง ให้มันเสียแต่เราไม่ให้เสียถึงครูบาอาจารย์เข้าใจไหม